มีข่าวสลดนะครับ กรณีนักศึกษาสถาบันคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มาไล่ยิงนักศึกษามหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายขณะกำลังซื้อของอยู่แถวๆบริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่งสาขาคลองเตยปัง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 เหตุการณ์นี้ทำไมต้องมี
อันนี้เสียงปืน
เสียงวะ ต้องเสียงปืน
มีได้แต่ว่ามันเป็นข่าวหดหู่
มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์
มันไม่น่ากลัวนะมันน่ารักไปเพราะเสียงปืนอ่ะเนอะ
มันน่ารักไปมันน่ารักไปแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหดหู่นะคืออะไรไหมหลังจากที่เสียงปืนปังปังปังอ่ะพี่พศแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดให้คือเอกทางนี้ให้น้องหยอดนะครับเด็กอุเทนที่ถูกไล่ยิงนะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมารวมถึงยังมีเหยื่อที่น่าเห็นใจที่แบบว่าโดนลูกหลงจนเสียชีวิตเช่นกันนั่นก็คือคุณครูเจี๊ยบคุณครู
โดนลูกหลง
เดี๋ยวนะ
คอมพิวเตอร์ของเรา
โดนเด็กคนหนึ่งแล้วโดนครูด้วย
ใช่
ใช่ครูยืนกดตัง
ใช่ เด็ก
ตาย
อยู่หน้า
น้องหยอด
ว่า
ธนาคาร
อายุ16มั้งแล้วก็ครูกำลังเด็กตัวเล็กนะเด็กแบบวัยรุ่นน่ะ
ค่ะ ซึ่งครูเนี่ยเขาสอนอะไรอยู่ที่ไหนพี่พศ
สอนคอมพิวเตอร์อยู่โรงเรียนที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับล่าสุดตอนนี้จับตัวผู้ต้องใส่
ว้าย
ได้แล้ว8ราย
เยอะมากอ่ะ
8 รายแต่กว่าจะจับได้นี่คือตำรวจต้องใช้ฝีมือนะครับลงพื้นที่สอบสวนอย่างละเอียดกว่า1 สัปดาห์ทีเดียวนะครับ
โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะ
ต้องไล่ดูกล้องวงจรปิดกว่า 1,000 ตัวในกรุงเทพและปริมณฑลโอ้โห
เยอะมาก เยอะมาก 1,000 ตัว
เพราะแก๊งนี้วางแผนมาอย่างดีแก๊งก่อเหตุ ลบร่องรอยการติดตามเกือบทุกขั้นตอนแถม
โอ้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งเก่งเพราะมันตั้งกันเป็นองค์กรหนึ่งเลย
ขบวนการอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่องค์กรเลยขบวนการแถมแก๊งก่อเหตุยังขโมยทะเบียนรถจักรยานยนต์ในพื้นที่สน.ดินแดงและสน.ประชาชื่นเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่อีกด้วย
โอ้ย
โอ
ว้า
นะครับ
้โห
ย
มีการเปลี่ยนสีรถจักรยานยนต์คันเดิมจากสีแดงให้เป็นสีน้ำเงิน
เฮ้ย อันนี้มันโจรแล้วพี่พศ
ม
อาชญากรั
นเป็นเขาเรียกว่าใช่ตั้งเป็น
อาชญากร
อาชญากร
อาชญากรเลยเปลี่ยนเครื่องแต่งกายคนร้ายทั้งหมด
เฮ้ย นี่มันวางแผนคิดตึกตองมาแล้วเป็นอย่างดีขโมยทะเบียนรถเปลี่ยน
มัน
ทำทำไมอ่ะ
สีรถจักรยานย่นต์เปลี่ยนโอ้โห
ใช
อันนี้คือแบบ
แบบว่า เป็นแก๊งน่ะน่ากลัวมาก
อันนี้พูดได้ไหมว่า เลวจากสันดานกมลสันดานเป็นกมลสันดาน
เลวนรก ต้องเลวนรกเพราะว่าไปทำตัวอย่างนี้มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเข้าใจไหม
อันนี้เยาวชนไหม
คุณครูเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาจะไปสอนหนังสือไปกด ATM
ไม่ น้องหยอดนี่ก็ไม่รู้เรื่องนะ
ใช่แต่แบบว่าตั้งตัวมาต้องปราบให้หมดนะตำรวจไม่ใช่แบบเนี่ยพอข่าวดังก็จับพอนั่นก็เงียบๆไป
อุ้ยเรื่องนี้รุนแรงนะก็คือ
ยังไง ไอ้พวกเยาวชนนี้ต้องโดนด้วยเพราะคนส่วนใหญ่ที่ก่อเรื่องให้มีปัญหาอยู่เนี่ยเยาวชนทั้งนั้น
ก็ถือว่า ก็นี่ไงถึงได้บอกไงคะว่าเนี่ยแก๊งนี้นะคุณผู้ชมวางแผนมาอย่างดีนะและนี่คือเป็นการก่อเหตุที่มีคนร่วมขบวนการคือเยอะมาก
ใช่
เรียกว่าเป็นแก๊งเป็นซ่องโจรเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าอะไรตำรวจเนี่ยเขาทราบแหล่งรวมตัวของแก๊งนี้นะคะแล้วจะต้องใช้กำลังในการปิดล้อมทั้งหมด5จุดพี่พศปุ้มปุ้ย คือทั้งย่านปทุมวันแล้วก็จังหวัดนนทบุรีเลยอะจนสุดท้าย
ปิดล้อมเมืองเลยแหละ
จับกุมได้เนี่ยอย่างคุณผู้ชมเห็นเลยค่ะก็ไปจับกุมได้ทั้งหมด8คนนะซึ่งตำรวจเขาค้นห้องพักเขาก็พบหัวเข็มขัดเสื้อพละเสื้อช็อปแล้วก็ตราโรงเรียนช่างกลแขวนอยู่บริเวณกำแพงอะนะฮะและที่น่าตกใจกว่านั้นตำรวจพบข้อมูลเขาตั้งกลุ่มไลน์กันด้วยพี่พศ
ใช่
น้องปุ้มปุยคุณผู้ชมคือเขาตั้งกลุ่มไลน์กันกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ชื่อว่าประทุมวัน890มีสมาชิกในกลุ่มคุณผู้ชม เยอะมาก
103 คน
103คนและข้อความในแชทนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะตกใจคืออะไรไหมสมาชิกหนึ่งในแก๊งเขาโพสต์ว่าอะไรป้าพี่ขอแสดงความยินดีกับน้องฉก90และน้องฉก91 คือ
เขาพิมพ์ไปในไลน์กลุ่มของเขา
ใช่ช่างกล 90กับช่างกล91เนี่ยเขาเยินยอสองรุ่นนี้เขาบอกว่าไปเกิดอย่างสมศักดิ์ศรีช่างกลปทุมวันโอ้โห
เนี่ยไอ้ไลน์เนี้ยมันไปแชร์ในกลุ่ม เลวนรก890เหรอ
กลุ่มเขาชื่อ
ปทุมวันปทุมวัน
อ๋อปทุมวัน890 นึกว่าเลวนรก
ปทุมวัน 890 แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะไอ้ข้อความนี้ว่าแย่แล้วใช่ไหมยังมีคนมากดไลค์จำนวนมากแล้วข้อความนี้เกิดขึ้นหลังจากการก่อเหตุประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
เฮ้ย
เนี่ย
ใช่แบบว่ามันตำรวจต้องเอาจริงสักทีแล้วอะ
สุดๆ ต้องเอาจริงนะคะ
เฮ้ยน่ากลัว
ต้องเอา
เพราะว่า
นะ
จริงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นภัยสังคมอย่างแรงเลย
โจรในคราบนักเรียนนัก อาชญากรรมในคราบนักเรียนน่ะ
ใช่ถ้าตำรวจไม่เอาจริงเราสามคนเผ็ดสวยดุจะจัดการเอง
เอ้ยไม่ไปนะกลัว
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง